เอาละครับกับผม jordyy mtfk นะและวันนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม NecroBouncer นั่นเองนะ เกมนี้ก็แน่นอนครับคือมันไม่ต้องพูดเยอะก็คือนี่คือเกมฟรีจาก Steam อีกเช่นเคยนะคือผมไปเห็นว่าเฮ้ยมันก็เป็นเกมที่ค่อนข้างจะน่าสนใจนะก็อยากจะมาลองเล่นแล้วก็เผื่อใครเนี่ยไม่มีเกมเล่นแล้วก็ไม่มีตังค์ซื้อเกมเนี่ยของดีของ Steam เนี่ยมันก็มีให้เราได้เลือกใช้นั่นเองครับงั้นเดี๋ยวเราลองไปเล่นพร้อมกันเลยดีกว่านะ Let's go โอเคนะครับเราเข้ามาอยู่ในเกมแล้วตอนนี้ โอ้นี่ไงนี่คือเกม ที่แท้ไอ้ตัวเขียวๆก็คือเรานั่นเองป่ะ let's go นี่เย้ป่ะไม่ต้องสอนเราไหมเนี่ย สอนตรงสอนเดินก็พอแล้วมั้งไม่ต้องทำอะไรเยอะครับ shift spacebar ก็คือพุ่งโอเคอุ้ยใช้จอยด้วยนะเกมเนี้ยซึบอ่าซึบอ่าน้ำลาวาซึบโอเค ยูฮู โอเคโจมตีระยะไกลครับเราทำ damage ระยะไกลได้อ่ากูตายโอ้อะไรอ่ะ นี่ขนาดแค่ฝึกกูยังตายเลยโอ้บัดฟัก เอาละ เอ๋มีอัพ stat ด้วยเว้ยคุณผู้ชมนี่น่าจะเป็นแบบว่า stat ของตัวเราที่สามารถอัพได้นะ ยิ่งเราอัพเกรดไปเรื่อยๆอาจจะมีตัวละครเพิ่มขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะเนี่ยดูดิ อ๋ออันนี้คือด่านเว้ยนี่คือด่านที่เราจะต้องผจญภัยไปครับคือเราต้องตะลุยแล้วก็เลือกเส้นทางไปเฮ้ยเราจะไปเจอยังไงจนไปถึงแบบบอสหรือว่าเส้นชัยนั่นเองนะ อ๋อแล้วมันก็จะมีบอกด้วยว่าสัญลักษณ์ที่อยู่ข้างบนนี้คืออะไรครับ บาลคริสตัลอ๋อ status เหรอ ล้อเนี่ยมันมีบอกเราอยากจะไปเส้นทางไหนเราก็จะได้รางวัลแบบนั้นหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะ มี skill ด้วยว่ะปลุกปีศาจสละชีพบั่นศีรษะ โอ้โห ปุ๊บปุ๊บแล้วกูจุกไงนี่ไงผมสาดแสงนะอัคคีสาดแสงท่านี้โกงอยู่แล้ว ไม่ต้องทำอะไรเยอะครับโอเค อุ้ยมี skill ครับ สละชีพบั่นศีรษะเว้ย อ๋อเราต้องลงบันไดไปเรื่อยๆครับเมื่อเราเคลียร์ห้องนี้เสร็จแล้วนะโอเคไปกันต่อชั้นต่อไปอ๋ออันนี้คือเมื่อเราผ่านด่านปุ๊บเราลงปุ๊บมันก็จะต้องเป็นห้องห้องห้องแล้วเราก็สามารถเลือกเส้นทางไปต่อได้นั่นเองนะอันนี้คือห้องอะไรอ่ะ มันเหมือนห้อง ไขปริศนาเลยคุณผู้ชม ใช่วะเนี่ย เหมือนห้องไขปริศนาเลยเราต้องทำลายคริสตัลให้หมดหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่ดูดูทรงแล้วเนี่ยคือ เหมือนให้เราต้องทำลายคริสตัลให้หมดอุ้ยนี่ไงอุ้ยอุ้ยชาวนา เราฆ่าชาวนาไปอะไรหรือเปล่าไม่รู้นะแต่กูฆ่าไปแล้วแค่นั้นเองครับ โอเค อ๋อห้องนี้ก็แค่ทำลายคริสตัลให้หมดนะแล้วเราก็จะลงประตูได้โอ้กระจอกอ่ะห้องนี้ไม่มีอะไรเลยครับนะไปเรื่อยๆครับเกมก็เนี่ยคือผมว่าเกมมันน่าเล่นง่ายดีนะคือผมว่าใครที่ไม่มีเกมอะไรเล่นหรือว่ากำลังมองหาเกมฟรีเนี่ยที่ดูไม่น่าเกลียดอ่ะใช้คำว่าไม่น่าเกลียดอ่ะคือเล่นใช้ได้เลยอ่ะเอาจริงคือพอได้นะผมว่า คือไม่ถึงกับแย่แล้วก็ไม่ได้ ยังไม่รู้ว่ามันจะสนุกขนาดไหนแต่ผมดูตัวอย่างแล้วมันคือค่อนข้างน่าเล่นนะ สละชีพบั่นศีรษะเอ้ยผมใช้ skill ไม่เห็นเป็นอะไรเกิดขึ้นเลยวะ ปลุกชีพสู่ศาลอ่ะ อ๋อเมื่อกี้เห็นมีซอมบี้มาโจมตีพวกนี้อยู่นะ เอ๊ะฟันตู้เพลงเกิดอะไรขึ้นไหมไม่มีครับ อุ้ยอันนี้คือห้องบอสปะเนี่ย ไอ้นี่เหมือนบอสเลยว่ะ คืออะไรอ่ะ ไอ้นี่คือเราต้องทำลายหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่หนีก่อนเฮ้ยเดี๋ยวก่อน ไอ้รูปปั้นตรงกลางคืออะไรวะปกป้องเหรอหรือว่าเก็บพลังงานเอ้า กูตายได้ไงอะ ลืมดูเลยว่าโอ้โหเย็ดแม่ พอผมตายแล้วมันจะเริ่มด่านใหม่เลยเว้ยคือโอ้โหเหี้ยคือมันเปลี่ยนด่านให้เราเลยครับเมื่อเราตายเนี่ยมันจะเปลี่ยนวันเปลี่ยนด่านให้กับเราเลยนะ อ๋อคือไม่สามารถเล่นด่านเดิมต่อได้ครับ คริสตัลน่าจะง่ายสุดนะสำหรับผมผมว่าการทำลายคริสตัลน่าจะง่ายสุดเว้ย คือแค่ทำลายคริสตัลแล้วเปิดประตูอะเป็นเส้นทางที่ง่ายสุดครับผมว่านะเออ ก็ไม่รู้ว่าแล้วแต่คนจะไปแล้วกันแต่ละเส้นทางที่คุณไปก็จะเจอความยากง่ายแตกต่างกันนะคือแต่ผมคิดว่าเส้นทางคริสตัลเนี่ยดูมันง่ายสุดแล้วเห็นไหมทำลายคริสตัลเสร็จประตูเปิดผมอยากจะเล่นให้ไปถึงบอสให้คุณผู้ชมได้ชมสักทีหนึ่งว่ะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปถึงหรือเปล่านะ เราลืมว่ามันกดหลบได้ด้วยประเด็นอะยะยะ ไอ้ยะผมเป็นคนสายบู๊ผมไม่ค่อยชอบจุกเท่าไหร่นะผมว่าการจุกมันคือความอ่อนแอของสังคมเนี่ยเจไม่เกี่ยวหรอกครับนะผมก็มันโนไปงั้นแหละจริงๆการจุกก็คือสเต็ปเทพเท่านั้นแหละคนเทพเขาใช้กัน คนกากอย่างผมไม่เข้าใจความเทพหรอก อุ้ยมันถึงด่านเดิมอีกแล้วครับคือต้องเก็บมวลวิญญาณให้ครบหรอ ผมว่าต้องเก็บมวลวิญญาณให้เต็มหลอดว่ะมันถึงจะปลดล็อกด่านต่อไปอ่ะว่านะ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะคุณผู้ชมฮึบจุกอุ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวชิบหายแล้ว เดี๋ยวก่อนไอ้เหี้ยมันแข็งแกร่ง ปลุกวิญญาณนี่ไง วิญญาณปีศาจครับ ปุ๊บหลบจุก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  เฮ้ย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 ไอ้พวกนี้มันหลับอยู่เว้ย stun มัน stun โอเค หลอดเต็มอีก็คือผ่านด่านนะอ๋ออันนี้คือด่านที่ต้องเก็บ หลอดพลังงานให้ครบครับประตูจะเปิดนะไปกันต่อ มุ่งหน้าต่อไปครับเป้าหมายคือผมจะต้อง ไปเล่นสู้กับบอสให้คุณผู้ชมได้เฉิดโฉมให้ได้นะถ้าทำไม่ได้ก็คุณผู้ชมก็ลองไปทำเองแล้วกันนะครับนะผมว่าเกมมันแป๊บเดียวเสร็จอะคือโหลดหกยี่สิบวิเองเกมอะ เกมมันโหลดแบบสั้นมากครับสั้นจนน่าตกใจคือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันสั้นจังนะแต่ก็อย่างว่าน่ะ เกมฟรีมันไม่จำเป็นต้องมีอะไรเยอะครับขอแค่มันเล่นได้และเล่นสนุกก็พอนะผมว่าแค่สร้างความบันเทิงให้กับเราได้อะ แค่นั้นก็สุขใจเย็นชี่ยินนึกว่าเบิร์ดธงชัยมา นี่อ่ะนี่อ่ะอุ้ยอยากได้เลือดอ่ะไม่มีฮิวเลยอ่ะ โอ้โหด่านเดิมครับคือด่านเก็บพลังด่านนี้ด่านยากครับ ชิบหายแล้วเลือดหลอดเดียวคงไม่พอว่ะเฮ้ยหลบหลบ เชี่ยเลือดหลอดเดียวไม่พอแน่เลยต้องต้องฟันครับซอมบี้คืนชีพเพื่อกูตายว่าแล้วไม่พอครับ โอ้ผมฆ่าได้แค่สามสิบสี่ตัวแล้วก็ลงมาได้แค่สี่ชั้นเท่านั้นเองนะโอเคครับคุณผู้ชมครับงั้นสำหรับวันนี้ก็เล่นให้ดูแค่นี้ละกันเนาะคือคุณผู้ชมก็ลองไปดาวน์โหลดแล้วก็ลองเล่นเองได้เลยครับคือผมเล่นให้ดูคร่าวๆแล้วกันเผื่อว่าใครเนี่ยไม่มีเกมอะไรเล่นเนี่ยอยากจะลองเล่นเกมแนวแบบเกมฟรีน่ารักน่ารักเล่นง่ายๆก็ลองไปดาวน์โหลดกันที่ Steam ได้เลยนะงั้นสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ละกันถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันjordyy mtfk ด้วยครับสวัสดีครับ
Play now, ready for the show. I'm about to take down, you already know. Get the fuck out of my face now, yeah, you gotta go. Man, I'm on the chase now, leave me on my own. I got a chance to break.